Hey yo, what's up guy? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะฮะบิมจะมาสอนเพื่อนๆนะฮะทำท่า kick flip กันนะฮะ ซึ่งเป็นท่ายอดนิยมที่คนอยากให้บิมมาสอนท่า kick flip มาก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 เลยนะฮะ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีนะฮะในการมาสอน kick flip แล้วนะ เพราะว่าเราเนี่ยได้สอน ollie pop nollie switch ไปเสร็จสรรพแล้วนะฮะ เราจะมาเริ่มท่ากระโดดตีลังกากันบ้างนะฮะนั่นก็คือ kick flip นั่นเองนะฮะสำหรับท่า kick flip นะฮะ วางมือแบบ วางมือคืออะไร วางนิ้วแบบ ollie ทุกอย่างเลยอ่ะก็คือ นี่นะ อ่ะนี่เวลาเรา ollie เราก็วางแบบนี้ใช่ไหมนะฮะเหมือนกันฮะวางนิ้วเหมือนกันทุกอย่างนะฮะแต่ต่างกันตรงที่ว่าอย่าง ollie คือถอยหลังไปนะฮะแล้วก็กดนิ้วแล้วก็ประคองนิ้วชี้ใช่ไหมแต่ค่า kickflip นะฮะทำเหมือน ollie ทุกอย่างแต่ ต่างกันแค่สะบัด สไลด์ จะเรียกว่าอะไรดี สไลด์แล้วกันนะสะบัดแล้วกัน สไลด์แล้วก็ได้ เออจะอะไรก็ได้ทั้งสะบัดทั้งสไลด์บิมว่ามันได้เหมือนกันหมดนั่นแหละเหมือนจะทะเลาะกับตัวเองอยู่นะฮะโอเค ก็คือเป็นการเหมือนสไลด์แล้วก็สะบัดนิ้วชี้นะฮะไปด้านหน้านะฮะปรึ้งอย่างนี้นะมันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ อ่ะ kickflip easy easy นะฮะถ้าเราทำ nollie ทำ nollie ถ้าเราทำ ollie ได้แม่นแล้วเนี่ยถ้า kickflip บิมว่าไม่น่ายากนะฮะโอเค สำหรับท่า kickflip นะบิมจะไปทำ slow motion ให้ดูพร้อมอธิบายอย่างละเอียดให้ฟังนะคะว่า ละเอียดให้ฟังนะคะว่า เป็นอย่างไรตามไปดูกันเลย let's go สำหรับท่า kickflip นะฮะก็คือใช้พื้นฐานเดียวกับ ollie ทุกอย่างเลยนะก็คือวางนิ้วเหมือนกันเลยนะฮะก็คือวางแบบนี้นะฮะแต่ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็น kickflip เนี่ยต้องมีการสไลด์แล้วก็สะบัดนิ้วชี้เล็กน้อยนั่นเองนะฮะ ก็คือประมาณนี้
ไถถอยหลังไปค่ะ ถอยหลังพร้อมกดนิ้วกลางเร็วๆ ตวัดมือไปด้านหน้าพร้อมสไลด์นิ้วชี้
ถ้าใครนะอยากได้ kickflip ที่สูงขึ้นนะมี trick เล็กน้อยก็คือเป็นการที่เรานะสะบัดนิ้วให้แรงขึ้นและยกมือตวัดให้สูงขึ้นนะ kickflip เราก็จะลอยได้สูงขึ้นนะเป็นประโยชน์มากๆเวลาเราเล่นบน ramp หรือบน rail นะฮะ เป็นไงฮะสำหรับท่า kickflip บิมบอกแล้วจริงๆมันไม่ยากเลยนะฮะถ้าทุกคนมีพื้นฐานจากการ ollie ได้แม่นนะ kickflip นะฮะ1นาที2นาทีก็เป็นแล้วนะฮะเพราะบิมก็ใช้เวลาประมาณ3นาทีในคาบ math นะฮะแป๊บเดียว kickflip เป็นแล้วนะสมัยอยู่มัธยมนั่นเองนะฮะโอเค พอเราเริ่ม kickflip แม่นแล้วนะฮะเราก็มากระโดดบน ramp บน rail สวยๆนะฮะเพื่อแบบเวลาถ่ายวิดีโอจะได้ดูแบบโอ้ swag sick อะไรอย่างเงี้ยที่ทุกคนก็ชอบแบบ กำลังคิดพูดกันก็คือ sick นะฮะ sick นะคะ SICK นะฮะตอนแรกเนี่ยถ้าคนไม่เข้าใจนะจะคิดว่าแบบป่วย คือท่านี้ป่วยเหรออ๋อไม่ใช่นะหมายความว่าแบบเฮ้ยเท่เจ๋งนะโอเค เดี๋ยวเรามาลอง kickflip บน ramp ดูนะฮะ ว่าถ้าเรา kickflip เก่งๆแล้วเนี่ยมา kickflip บนแล้วมันก็จะสวยขึ้นการ ติด เพื่อให้เกิดการพัฒนานั่นเองนะ เห็นไหมพอเรา kickflip แล้วมันก็เกิดการเล่นท่าที่มันหลากหลายมากขึ้นนะ มันก็จะดู advance มากขึ้นว่าแบบเฮ้ย kickflip ได้แบบสุดยอดเลยแบบอย่างเท่อะไรอย่างงี้นะ ก็เอาไปอัดวิดีโอเจ๋งๆ สวยๆได้ แล้วพอเราเริ่มเก่งเนี่ยใช่ไหมฮะ เราก็เอา kickflip nollie switch ollie นะฮะ มารวมกันป๊อปมารวมกัน ก็จะกลายเป็น combo ที่สวยงามมากนะฮะ โอเคสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะที่นะฮะมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับ kickflip หรือว่าอยากให้อธิบายเพิ่มนะก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้มาได้เลย หรือว่าใครนะฮะอยากให้บิมสอนท่าอะไรเพิ่มเติมนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะฮะบิมยินดีที่จะตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะเพราะบิมอ่านทุกคนนะฮะก็สำหรับวันนี้นะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะฮะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะสำหรับวันนี้นะ thank you for watching ค่ะ